ภาพถ่ายดาวเทียมของบริษัทแม็กซ่าแสดงให้เห็นหลุมฝังร่างผู้เสียชีวิตจำนวนมากภายในโบสถ์แห่งหนึ่งกลางเมืองบูชาไม่ไกลจากกรุงเคียฟ เจ้าหน้าที่พบร่างของประชาชนในสภาพถูกมัดแขนขาและถูกจ่อยิงระยะประชิดจากทางด้านหลัง เมืองบูชาถูกรัสเซียเข้ายึดครองเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ทำให้ประชาชนกว่า สามหมื่น คนต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก
Закликаю усіх наших громадян та друзів України у світі, які можуть долучитися до цієї роботи і допомогти встановленню справедливості, зробити це. Світ бачив вже багато воєнних злочинів у різні часи, на різних континентах, але настав час зробити все, щоб воєнні злочини російських військових стали останнім проявом такого зла на землі.
สำนักข่าว อาร์ ที สื่อทางการรัสเซียรายงานว่ากองทัพรัสเซียปฏิเสธข้อกล่าวหาการสังหารพลเรือนในเมืองนี้ เนื่องจากหลักฐานเพิ่งปรากฏให้เห็นในวันที่ สี่ ภายหลังจากรัสเซียถอนกำลังพลออกจากกรุงเคียฟเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม ภาพเหตุการณ์เหล่านี้เป็นเพียงการโฆษณาชวนเชื่อให้สื่อของชาติตะวันตกนำมาเผยแพร่เพื่อใส่ร้ายป้ายสีรัสเซีย หลังจากเมื่อเดือนที่แล้วรัสเซียเคยตกเป็นเป้าของปฏิบัติการข่าวสารจากการถูกกล่าวหาว่าโจมตีโรงพยาบาลแม่และเด็กในเมืองมาริยูโพล รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียยืนยันว่าภาพเหตุการณ์รอบกรุงเคียฟเป็นการจัดฉากโดยกลุ่มต่อต้านรัสเซีย
Western mentors.
Российские военнослужащие полностью вышли из этого города тридцатого марта. тридцать первого марта мэр города торжественно говорил, что все у него в порядке. А еще два дня спустя мы увидели, как на улицах организована та самая постановка, которую сейчас пытаются использовать в антироссийских целях.
ภาพร่างของผู้เสียชีวิตบนท้องถนนนำไปสู่ข้อเรียกร้องให้เอาผิดประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียฐานก่ออาชญากรรมสงคราม ศาลอาญาระหว่างประเทศกำหนดนิยามของการก่ออาชญากรรมสงครามครอบคลุมตั้งแต่การสังหารพลเรือนโดยเจตนา การทรมาน การทำลายทรัพย์สิน การจับตัวประกัน การข่มขืนกระทำชำเรา ไปจนถึงการโจมตีเป้าหมายทางการทหารจนเป็นเหตุให้พลเรือนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก การดำเนินคดีฐานก่ออาชญากรรมสงครามอาจพุ่งเป้าไปยังทหาร ผู้บัญชาการกองทัพหรือผู้นำประเทศก็ได้ คณะสืบสวนต้องเสนอหลักฐานว่าผู้นำรัสเซียหรือเจ้าหน้าที่ระดับสูงก่ออาชญากรรมสงคราม ศาลอาญาระหว่างประเทศจะออกหมายจับได้ ต่อเมื่อคณะสืบสวนแสดงเหตุผลอันควรให้เชื่อได้ว่ามีการก่ออาชญากรรมสงครามขึ้นจริง ด้านรัสเซียคงไม่ยอมให้ความร่วมมือกับศาลอาญาระหว่างประเทศง่ายๆ หลังจากถอนตัวจากการเป็นสมาชิกเมื่อปี สองพันสิบ หก การพิจารณาคดีอาจต้องล่าช้าออกไป เนื่องจากศาลจะไม่สามารถพิจารณาคดีได้หากจำเลยไม่ปรากฏตัวในชั้นศาล การสืบสวนและการตัดสินคดีก่ออาชญากรรมสงครามยังมีอีกสามแนวทาง นอกเหนือจากการใช้กลไกของศาลอาญาระหว่างประเทศ แนวทางแรกคือการให้องค์การสหประชาชาติตั้งคณะกรรมการสอบสวน เพื่อหาหลักฐานว่าผู้นำรัสเซียมีความผิดจริงหรือไม่ แนวทางที่สองคือการตั้งศาลพิเศษ และให้สิทธิ์แก่กลุ่มที่มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือรัฐที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาคดี ตัวอย่างเช่นการตั้งศาลทหารเมืองนูเรมเบิร์ก เพื่อพิจารณาคดีผู้นำนาซีเยอรมนี หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง และแนวทางสุดท้ายคือบางประเทศอาจมีกฎหมายเพื่อดำเนินคดีผู้ก่ออาชญากรรมสงครามโดยเฉพาะ นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง มีผู้นำประเทศที่ถูกตัดสินว่ากระทำความผิดฐานก่ออาชญากรรมสงครามอย่างน้อยสามคน คนแรกคือสโลโบดัน มิโลเซวิช อดีตผู้นำเซอร์เบีย ถูกนำตัวขึ้นศาลที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ ฐานฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในบอสเนีย ต่อมาในปี สองพันหก มิโลเซวิช เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวภายในสถานที่คุมขัง ก่อนการพิจารณาคดีจะสิ้นสุดลง ปี สองพันสิบสอง ชาลส์ เทเลอร์ อดีตประธานาธิบดีไลบีเรีย ถูกตัดสินจำคุก ห้าสิบ ปี ฐานสนับสนุนการใช้ความรุนแรงในเซียร่าลีโอน อีก สี่ ปีต่อมา ฮิสซีน ฮาเบร อดีตประธานาธิบดีชาด ถูกศาลแอฟริกาตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ฐานก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ผู้นำที่ถูกดำเนินคดีอาชญากรรมสงครามส่วนใหญ่เป็นผู้นำประเทศขนาดเล็ก หรือประเทศที่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
Да, конечно, они сейчас носят концентрированный характер,
ส่วนโอกาสที่ ผู้นำรัสเซียจะ ถูกดำเนินคดียังมีความเป็นไป
но таким же образом
ได้น้อย
стал знаменит и для западных референдум в Крыму, который прошел, кстати говоря,
เนื่องจากรัสเซียยังคง มีอิทธิพล เหนือกลไกต่างๆ บนเวทีการเมือง
ровно шестнадцатого марта две тысячи четырнадцатого года.
โลก